สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่อง Windows DIY ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Windows 10 แล้วก็ Windows 11 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Windows 10 แล้วก็ Windows 11 อยู่นะครับ แล้วอยากจะลง Windows ใหม่นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะหาเครื่องมือหรือหาโปรแกรม มาดู Key Windows ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการ activate Windows ในการลง Windows ครั้งต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าหา แผ่นคีย์ที่จดไว้ไม่เจอนะครับ หรือว่าทำแผ่นคีย์ไปหาย ทิ้งไว้ที่ไหนไม่รู้นะครับ ก็มีวิธีการดูคีย์ Windows ในเครื่องได้ดังนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่ Microsoft Store นะครับ จากนั้นนะครับให้เราค้นหาแอปตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีแอปสำหรับดู Key Windows ให้ใน Microsoft Store นะครับ โดยแอปตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Show Key Plus นะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า Show Key Plus ไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็คลิกที่ Install จากนั้นนะครับแล้วก็รอตัวโปรแกรมติดตั้ง ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราสักครู่นะครับ เมื่อโปรแกรมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ Open นะครับ หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดเราปิดไปแล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่ Start ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ All แล้วก็หานะครับ หาโปรแกรม นี่นะครับ มันอยู่ในโหมดที่ตัว S นะครับ Show Key Plus นะครับโปรแกรมนี้ เราก็กดเปิดมันขึ้นมา เมื่อเราเปิดมันขึ้นมานะครับ ตรง หัวข้อ Home นี้นะครับ มันก็จะขึ้นบอกเลยนะครับ ว่าเป็นคีย์อะไรนะครับ ตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นบอกคีย์ของเรานะครับ เราก็เอาคีย์นี้ไปนะครับ เราก็จดไปหรือเราจะกด save ก็ได้นะครับ กด save เราก็เลือก save ไว้ที่ เราต้องการจะเก็บนะครับ ในคลิปนี้ผมขอเซฟไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ กด save นี่นะครับก็จะ save key ไว้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียด key ของเรานะครับ เราก็เก็บ key นี้เอาไว้ ลง Windows ในครั้งต่อไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะ ดู Key Windows 10 Windows 11 ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง Windows DIY ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ